ฟอสฟอรัสที่มีอยู่ในธรรมชาติ Ep ที่สี่นะครับใน Ep นี้ก็คือเป็นกลุ่มที่หลาย ๆ ท่านอาจจะคาดไม่ถึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่เราเนี่ยทานได้ทั้งเปลือกและกระดูก มีอะไรบ้างก็อย่างเช่น กุ้งแห้ง กุ้งฝอย ตัวปลานะคะปลาตัวเล็กตัวน้อยที่กินได้ทั้งกระดูกเลยนะ แล้วก็ครีบปลาพวกแมลงทอดต่างๆ กลุ่มแมลงทอดนะครับ นอกจากเราจะได้ตัวฟอสฟอรัสเข้าไปด้วย เราก็อาจจะได้ตัวไขมันที่มันเกิน ฉะนั้นแล้วผู้ป่วยโรคไตก็ต้องควบคุมนะครับ แถมมาอีกนะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นกลุ่มเนื้อสัตว์ติดมันเครื่องในสัตว์นะครับ เครื่องในสัตว์ทุกชนิดเลยนะ จะมีฟอสฟอรัสเหมือนกัน เราต้องควบคุมปริมาณการกิน ถ้าผู้ป่วยโรคไตในระยะ สาม บี สี่ ห้า ท่านยังมีค่าฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติ ทานได้นะครับ ทานได้นะ แต่ถ้าท่านใดที่มีค่าฟอสฟอรัสเริ่มแตะไปที่ ห้า หรือว่าสูงกว่า ห้าจุดห้า แล้ว อยากให้งดหรือว่าหลีกเลี่ยงการทานก็จะปลอดภัยกว่านะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ท่านมีอาการคันในผิวกระดูกเปราะบางแตกหักง่าย หรือว่าทำให้หลอดเลือดแดงเราแข็งตัว ถ้าเป็นแผลเนี่ยหายช้าด้วยนะครับ ก็เสี่ยงทำให้เราอาจจะถูกการตัดอวัยวะบางส่วนของเราทิ้งอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ฝากผู้ป่วยโรคไตในระยะ สาม บี สี่ ห้า ให้ระมัดระวังนะครับ แล้วก็ศึกษาแร่ธาตุต่างๆ ให้ดี เพื่อที่เราจะได้ไม่ไปตึงเครียดหรือว่าเข้มงวดกับการควบคุมอาหารมากเกินไป ในบางท่านเนี่ยเป็นไตระยะต้นๆ แต่ควบคุมหนักมากแบบนี้ก็จะทำให้ร่างกายเราขาดสารอาหารได้ แล้วก็รวมไปถึงสภาพจิตใจของผู้ป่วยนะครับ ก็อาจจะทำให้ทรุดไวนั่นเอง ยังไงก็อยากให้ศึกษานะครับ โรคไตเป็นแล้วเนี่ยเราสามารถศึกษาและก็อยู่กับโรคได้ คุมอาหารให้ถูกหลักถูกวิธี คุมอาหารไม่ใช่การอดอาหารนะครับ อย่าลืมนะ มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิป แล้วก็ถ้าท่านใดอยากปรึกษากับแอปส่วนตัวปัดขวานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ปรึกษากับแอปได้เลยครับ